Bubble P ความสุขในความสด คุณเคยไหม อยากกินชานมไข่มุก แต่ก็กังวลกับปัญหาเหล่านี้ แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อคุณได้ทาน Bubble P
กิ๊ก
ว่าไงเธอ
อืม
นี่เธอกินชานมไข่มุกทุกวันเธอไม่กลัวอ้วนเหรอ เนี่ยดูฉันสั่งแต่ชานมเปล่าๆเลย
อืมเธอชานมไข่มุกอันนี้เนี่ยนะไม่อ้วนหรอกนะเพราะว่าไข่มุกอันนี้เนี่ยนะทำมาจากธรรมชาติไม่มีน้ำตาลทำมาจากทั้งใบเตยแล้วก็ อัญชันด้วยเธอเธอลองกินดูสิเนี่ยฉันมีอีกอันหนึ่งนะ
จริงเหรอไหนลองให้ฉันกินมั่งสิ
นี่อ่ะฉันให้เธอใบเตยดีกว่า ฉันรับรองว่าหอม
อร่อยแน่นะ
อร่อยสิ
งั้นลองดู
ยี่ห้อเนี่ยนะไม่อ้วนเธอดีต่อคน
จริงเหรอ
ดีกับคนรักสุขภาพด้วยนะเธอ นี่
อืมอร่อยนะ นี่ฉันว่าอร่อยนะ ไม่หวานเกินแล้วก็นุ่มด้วยไม่แถมเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีน้ำตาลเลยนะสำหรับฉันฉันว่าฉันโอเคแล้วน่าจะไม่ต้องออกกำลังกายแล้วแหละฉันเนี่ย
ไม่ได้นะถึงเธอจะกินชานมไข่มุกและกินไข่มุกเป็นแบบนี้เนี่ยเธอก็ต้องออกกำลังกายนะรู้ไหม
ฉันขี้เกียจแล้วฉันว่ามันโอเคมากเลย
ไม่ได้นะก็ต้องไปออกกำลังกายด้วย
จริงเหรองั้น
ใช่
กินเสร็จฉันจะไปออกกำลังกายแล้ว แล้วนี่จะหาซื้อจากที่ไหนเหรอเธอ
นี่ไงเธอหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปราคาเพียง29 บาทเท่านั้นนะ
บับเบิ้ลพ
บ๊อบบี้
ี